อโทษ
ไม่ไม่พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
หนูขอโทษนะ เดี๋ยวหนูให้ตีนะ
จำ
หนูขอโทษ เฮ้ย
บ้านเล็กมัน
มีคนหัวงอก
บ้านเล็กมีเครื่องนะ <coughs> ซ่อมเครื่องบ้านเล็กอยู่
พูดเดตุบตับตุบตับ
ไม่มีรูน ไม่มีรูน
แมวทางใด
แมวเฝ้า ไม่ดื้อแล้วนะ เดี๋ยวโดนแซ่เอ้าไหนล่ะ
เดอะไบอยู่ในโรงเรียน
เอาอยู่ไหนล่ะ
ทำไมชอบเจอแต่ใบด่านนี้ปะ
ก็ลูกปิงปองเหรอ
ใช่
เขามีล็อกเครื่องด้วยนี่
มาบ้านเล็กนะ
หนูจุดโทเทมนะ
แม่งกูโดนคนแรกตลอดเลย
โอ้โซนนี้ล็อกเครื่องหมดเลย
อือหือ
เอากำ ไม่ทันแน่เลยวะพี่เสาไหนวะ
น่าจะเสาด้านซ้ายมือมันเลยเขาเสาขวามือแม่งวิ่งมันกลับบ้านเล็กมันกลับบ้านเล็กเสาข้างบ้านเล็ก
ไอ้เวรเอ้ยกูอุตส่าห์วิ่งมาเสานี้บักผีปอบ
มัน พี่ก็คิดว่ามันจะไปเสานั้นนะตอนแรกไม่เป็นไร
ใช่มันควรมาเสานี้อ่ะ ยังว่า เฮ้ยหนูรอก่อนนะ มีคนปั่นอยู่เนาะ
ไม่มีนะ
กำ
เอ้า
<coughs>
นี่กับเพื่อนกัน
โอ้ดึงไวเกิน เฮ้ย เขายังอยู่บ้านเล็กเหรอ
ใช่
ปั่นเลยพี่เราใจกล้าหน้าด้าน
โอเค
เจ้ามายืนมองหน้าค่อยยังนี่
ไม่เมื่อกี้มือเผลอไปโดนปุ่มปิดไมค์
<laughs> เอาอีกสักรอบไหม
ใจเย็นใจเย็น
ยืนเฮียเลยล่ะครับปั่นสิครับไม่เอา
รอย รอยรอย รอยเฮียอะไรแล้วครับปั่นสิครับ
ใช่ <laughs>
คันหัวคันหัวคันหัวตอน skill check มาเกือบแล้วกู
ห้ามนะ ผมต่อยคุณนะครับ
โอ้ ย
อืม
ใจเย็นนะ
ไม่เคยใจเย็นนะคนเนี้ย ใจร้อนสุด
ใจเย็นจนเริ่มจะช้าไม่เอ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 า
ๆอย่าร้อง อย่าร้องนะ เออ มีคนเล่นว่ะ มีคนหัวงอกๆใช่มีคนหัวงอกๆเล่นอยู่หนูปั่นอยู่ไกลๆ
มีคนจุกอยู่เหรอ พี่ปั่นเครื่องในบ้านตรงใกล้ๆโทเทมที่มีนจุดไว้หรือเปล่า
อืมๆ มันคลายล็อกแล้ว จุกพันปีปะเนี่ย เออ
1,250 ปี
1,500เทอร์โบ
มันเล่นเมตาใหม่นะ กั้นไม้นะล็อกไม้นะ โดนตีแล้วล็อกแผ่นไม้นะครับ
จริงๆเหรอครับ
จริงจังไม่จริงโจ้นะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย
เขาหลงทางแล้วนะ
อือหือ เครื่องนี้ได้70%ครับ
เออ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 
<coughs>
เออหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
หนูอยู่ตรงที่พี่ไม้จุกล่าสุดอะ เสร็จนะ
พี่ประมาณ60
อืม
ไปเครื่องเสร็จ
เขาฉีดมา เขาให้ไป
มีใครอยู่หลังเรียนปะบ้านเล็กเงี้ย
บ้านเล็กเหรอหนูมาค่ะ หนูอยู่บ้านเล็ก
ตรงไหนอะซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายหนู
ซ้ายงอกนะ
ครับผม
ใช่ครับ
เสร็จไหมเสร็จไหม
อ๋อเกือบเสร็จ
เสร็จไหม
เสร็จไปเลย
80 90
เดี๋ยวถ้าเกิดแบบแตะเสร็จเดี๋ยวก็ว่าอีกเฮ้ยมีกุญแจม่วงอยู่ตรงนี้นะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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  เขาหาใครอะเขาหาพี่ไม้
พี่เอาเพี้ยผู้คนมา
เอาไปเลย
เออ
หนูปั่นอยู่หน้าบ้านฝั่งที่หนูจุด
ไม้บ้านเล็กยังอยู่ไหม
อยู่นะหนูยังไม่ได้เล่นดิ
ซ่อมเครื่องอยู่
เขาซ่อมอยู่ตรงรถพยาบาล เอ้ย รถตู้
พี่อยู่ตรงรถพยาบาล
<clears throat> หนูอยู่ตรงรถตู้จับเด็กน้อย
Call ambulance fast
เขาทำอะไรอ่ะ
อืมพี่อยู่ข้างหน้ารถพยาบาลใช่ปะ
เขาหลง
ใช่ครับ
เขาหลง
เนี่ยเราแกล้งฆาตกร
เขาหลง
ปั่นกับเมะอยู่
ลงไปไหนหรอ
หลงทางเสียเวลานะครับ
เขา กั้นแล้วนะ เขามานะ
วู้ฮู้
อย่ากระทืบเครื่องผม อย่าทำเครื่องผม หาตัวเสยหยังวะ ลุงสนเสย หามเอ้ย
แม่งมาเครื่องพี่ว่ะ แล้วทำไมต้องกูก่อน
อย่าปล่อยให้ฉันหลงไอเทมไอโทเทมที่มันขึ้นขวามือนี่อะไร
อ่า
มันตามไปหลังโรงเรียนนะ
อะไรเหรอ
โทเทมคำสาป อะไรเหรอ
ของหนูเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่นะ
ตรงไหนอะ หนูไม่รู้
พี่เปิดประตูหลังรถพยาบาลนะ
เปิดไปเลย
ตรงโทเทมมีน่ะเออ
เปิดไปเปิดไปเลยเปิดไปเลย
เดี๋ยวพี่ 99ไว้
เปิดไปเลย เสานั้นแน่เลยว่ะ
เสาไหน
เสาหลัง คือเสานี้
อ้าวนึกว่ามาเปิดตรงนี้
อู้เบดไหม
เปิดประตูหลังรถพยาบาลไง
ไม่เห็นน้องวิ่งมาทางนี้ตอนแรก
เปิดประตูไม่หนูรอช่วยไง
99 เด้อ99เด้อ
แต่ เรารถพยาบาลเอาเสียงพี่เหรอ มันต้องให้คนมีโบโลไปดึงอ่ะ
ได้พี่ไป
มีต้องให้มันตีไม่นั้นอาร์มจะโดนซ้ำ
มันเบ็ด ไม่เป็นไรกูไม่ได้ออกไม่เป็นไร
มันได้ออกสีแน่นอน
มีโซนโซน
พวกคุณต้องได้ออก
หนูมาแล้ว
ลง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 
กำลังไปกำลังไป
หนูมาแล้ว
ไปแล้ว
เขาตี
พอตีพี่เอ๊ะ
เอา
หนูบล็อกให้หนูบล็อกให้
งั้นเราต้องไปบล็อก
หนูบล็อกให้หนูบล็อกให้ หนูบล็อกให้อยู่
ไปเลยมินมินไปเลย
เออหนูต้องตี
ไอ้เหี้ยรับ damage ให้กูหน่อย
เอากำ
ไปมิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
อุดอู้นะตรงนี้ ตรงนี้อุดอู้นะ ตรงนี้อุดอู้นะ
แล้ว เพื่อน
พี่รออยู่พี่รออยู่กูรออยู่กูรออยู่
เฮ้ย
ดูตัวเองรอไปเลยพี่ หนูโคบไว้หนูโคบไว้
โอ้โห
โอ้เชี่ย
กระโดดมาเลย ถ้ามันจำเป็น
ดูกล่องเลย
ไปเจอกันเรียกรีกุ๊กก่อน
นะคะ เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่
โอเคโอเคกูรอให้อยู่กูรอให้อยู่กูรออยู่ไปโดนแล้วโดนแล้วโดนไปทีนึง
มาพี่ยามมา
ไปโทเทมนะโทเทมนะโทเทมนะ
เจอกันนะเพื่อนขอให้เอาลูกเองมานะ
เปิดอันลัดเลย เปิดอันลัดเลยตอนนี้
99ไปแล้ว
ผมตายยากไปเปิดประตูให้
ฮิวไวจัดๆบอกเลย
มันมาไหมไม่มาใช่ไหม
ไม่ โอเค
ผมที่ยังหิวไม่ได้
เสร็จนะอ๋อพี่แลกเลือด
เฮ้ยมันมาว่ะ
เฮ้ยมันมา
อะไรเนี่ยเด็กแว้นไอสัตว์
ต้องเปิดแฮะ หรือไม่ก็ไปแตะเพื่อนนะคนนึง
เดี๋ยวกูไปเองกูไปเอง
ถ้ากูล้มใกล้ประตูยังพออันนี้ได้อยู่
เปิดเลยปะ
ไปเองเด้อ
เปิดเลยปะ
แป๊บหนึ่งนะ
พร้อมเปิดนะ
มินต้องให้
ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนแม่งคานโคตรโหน
ถ้าเปิดแล้วต้องให้มันมาตีทีหนึ่ง
ให้มันตีมินใช่ปะ
ใช่ครับ
เพื่อนมึงอยู่คานก่อนไอ้เหี้ย พี่
ไหนแล้วพี่ไม้อยู่ไหนอะ
เพื่อน
ไปเลยแล้วกัน
ไปพี่
โอเค อ๋อเพื่อน มึงต้องไปอีกที่หนึ่งนะ
หนูอยู่หน้าประตูอยู่นะหนูยังไม่ได้ออกพี่
ได้ได้ได้
หนูรอรับอยู่
กูโกเพื่อผู้คนออกดีกว่า
วิ่งติดวิ่งติดวิ่งติด
เขาดับโทเทมหนู
ลากหัวคมคม
มายัง
กำลังไปครับ โอเคเข้าเว้นมาแล้ว
อุ้ยเพื่อนลกหลบแบบดิจิตัล เพื่อนอยู่ที่รถ รถเมล์
ขอดีเอฟโบเลนฟาด
ได้เบา
ไป โอเค
กันเตอ วุ่นวายจัดๆโอ้
ลากหัวคมคม
ขอดีเอ็มโบเลนฟาด
ปวดหลัง